ขอแทรกนิดนึงนะครับ นี่เป็นตารางเวลาและเกมนะครับผมที่ผมจะอัปโหลด ผมจะพยายามอัพให้ตรง ตารางนี้จะเริ่มในวันจันทร์หรือพรุ่งนี้นั่นเองครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเอาปลุกทีมา solo rank ในแพลทินัมสี่ ห้าดาวกันนะครับผมมาลองดูว่าเราจะได้ขึ้นแพลทินัมสามกับเขาหรือเปล่าใน patch นี้นะครับผม เดี๋ยว patch หน้าผมจะหลังจากที่ re-rank แล้วนะผมจะผมจะขึ้นคอนให้ได้นะครับผมจะพยายามขึ้นคอนให้ได้ ถ้าตกลงไปผมคิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณแพลทินัมหรือว่าโกโกสองโกสามนี่นะครับผมถ้า rank diamond นะอ๋อรู้สึกจะมีตัวใหม่เข้ามาในเร็วนี้เป็น mage เอ้ยไม่ใช่เป็น mage เป็น carry ที่แบบโคตรแรงเลยเขาบอกนะ เห็นแบบเซิร์ฟ beta เขารีวิวกันตุ้มตามเต็มเลยนะครับโอเค ถ้ามัน lag ประการใดขออภัยนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะครับผมใครที่สนใจฝาก donate นี่โมเมนต์แล้วใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมง่ายๆผมเพียงแค่กดปุ่มตามหรือ subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่ออ่ารับการแจ้งเตือนทีหลังจากที่ผมอัพคลิปโอเค ซึ่งมา solo rank กันแป๊บนึงผมรับของบูบี้วาร์ปก่อนนะอ่าดูดีครับอืมกดไปเลยดีกว่าเตรียมพร้อม คือผมรู้สึกว่านะระดับ rank diamond นะครับยังมีคนที่แบบ roam ไม่เป็นเข้าใจไหมคือแบบมันไต่ขึ้นมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับหรือว่าในการ solo rank diamond เนี่ยมันจะสุ่มผู้เล่นใน rank diamond ทั้งหมดนะครับผมมันไม่ได้แบบอ่าบางทีนี่แบบ rank diamond หนึ่งนะยัง ยังแบบสุ่มเจอ rank diamond ที่ห้าเงี้ย diamond สี่เงี้ยก็มีนะครับ คือแบบแล้วคนเพิ่งขึ้นแพลตินัมใหม่ๆครับมันมันอาจจะยังแบบยืนเลนไม่เป็นเดินเกมไม่เป็นเงี้ยครับผมก็ก็มีบ้างนะแต่โดยส่วนตัวผมนะผมคิดว่านะผมก็ไปดูพวก pro player อะไรมาแล้วนะครับผมก็อาจจะมี <laughs> ใช้คำว่าอาจจะเลยนะผมอาจจะมีแบบความรู้นิดนึงนะครับในการแบบเล่นนิดนึงนะเขาให้ผมก่อนนะครับเอาเวทเจาะเกาะมานะครับไม่ใช่เวทเจาะเกาะเกราะกับเวทนะครับมาข้างหน้าเป็น Golden Body ครับตรงกลางนี่น่าจะเป็น Protect นะครับข้างหลังนี่ผมเป็นใช้เป็นเจาะเกาะเวทนะครับกิลเดอร์นะส่วน item นะครับผมผมใช้เป็นเซตแรกนะและทั้งแรงด้วยแล้วก็ถึกด้วยผมบอกเลยว่า gildur เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกมนำนะดันป้อมได้เร็วมากแล้วก็มันโคตรถึกเลยครับ gildur cooldown skill น้อยมากๆครับผมนะโดยเฉพาะ skill หนึ่งมันกับอ่า skill ที่สองนะครับที่สามารถโจมตีได้ระยะไกลแบบเนี้ยก็คือมันมี ซี ซี ที่หนามากครับเนี่ยกันตัววิปได้เลยนะแบบกันตัวดันป้อมได้นะครับถ้าผมเอาฮิวมานี่จะทำให้แบบทีมโคตรดีเลยแต่ผมไม่เอามาเพราะว่ายังไงผมจะใช้ทุก skill ในการป้องกัน carry อย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบป้องกันตัวบางๆหรือว่าทำซีซีให้เพื่อนนี่ถือว่าเล่นเก่งอะนะคือแบบจับจุดอะไรได้นิดนึงว่าเฮ้ย gildur มันเป็นแทงค์ที่ดีเพราะว่าในตัวละครของผมนี่ไม่มีพวกแบบสกัดแกรกหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับผมก็เลยต้องหยิบ gildur มาเพราะมันเป็นตัวที่น่าจะฟรีไหมหรือว่าถูกนะครับนะมันได้มาเริ่มต้นนะมันเป็นตัวแจกฟรีประมาณนั้นก็ไปดูในตัวเกมเลยดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันอาจจะช้าหน่อยแต่เราจะไปเลนอ๋อเราควรยืนกลางนั่นเองอ๋อเราเป็น mage ยืนกลางครับผม โอเคงั้นเราจะออกเป็น Phoenix Tear ก่อนนะครับผมแล้วก็อัพ skill โจมตีระยะไกลฝั่งศัตรูนะครับผมที่เป็น mage นั่นจะเป็นตัวอะไรตูเลนล่ะ ตูเลนครับผม ตุ้ม stun ได้ด้วยเจ็บนะครับผมดูดิ แล้วอ่า gildur นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่หลังจากที่ใช้ skill เกือบทุก skill เลยนะมันสามารถมันสามารถเด้งเกาะให้กับตัวเองได้ดูนะ เนี่ยขนาด passive ของมันนะยังสามารถเด้งเกาะได้นะครับ แต่แต่จะพยายามนะครับผมช่วงต้นเกมอย่าอย่าพยายามใช้ skill บ่อยเพราะว่า gildur เป็นตัวนึงที่โคตรเปลือง mana ครับพูดจริงโคตรเปลือง mana เลย โดนไหมโดน แบบ mana หมดเร็วมากๆเลยครับ ตุ้มโอ้ยนี่คือเจ็บเจ็บมาก passive แต่ทำไมเขาให้เทลนัทมายืนคู่กับอารัมวะ ออกรองเท้าก่อนนะครับ ผมจะพูดน้อยหน่อยนะทีเนี้ย ว้า อ้าว เฮ้ยตายดิครับ บนนะโดนนะ เออซีซีเยอะมากนะครับผมอาร์ดูอินก็มีซีซีนะแล้วแรงด้วยนะ ไอดินน่าจะตายไหม เฮ้ยเอาว่ะ อาร์ดูอินเอาว่ะนี่ครับผม เซฟิสก็ไม่มาสักที นี่เราเอา rune tank มาเฉยๆนะเนี่ย ช่วยเพื่อนก่อนครับ อ่าแก๊กมากลางแล้วนะ เฮ้ย ไม่เจ็บจังวะ ไป level up ครับผม very good ทำซีซีนะ พยายามทำซีซี ตัวด้านหลัง ฟรีมาก ไม่มีมานาครับผม ทีมเราโคตรถึกเลย เอ้า เซฟิส โอ้น้อยเอ้า mana หมดเร็วมากครับบอกเลยแค่ใช้ skill แค่นิดเดียวเองนะ gildur เนี่ยผมมันเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อะดูดิเพื่อนจะตายหาไม่เข้าฟาร์ม น่าจะมา gank เพื่อนก่อนนะ อ่าอย่างดีครับผมที่มันแบบเคลียร์กลางให้อะไรอย่างเงี้ยดันเรียน น่าจะชนะ fight นะครับแล้วก็มาตีป้อมช่วย เซฟิส ตุ๊บ ดันได้สองป้อมเลยเนี่ย ได้ ดันเร็วมาก นะ อืม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
หนีได้นะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ตาย ตายหาเลยครับไม่มีตัว damage คือเรา damage ในตัวนะมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โอ้อาดูอินมีแต่ตัวถึกๆบอกเลยครับตอนนี้เกิดมากัน <laughs> ฟังฟังศัตรูถ้ามัน ฟังฟังศัตรูถ้ามันเกิดมันก็โหดเหมือนกันแหละแต่เงินตอนนี้ห่างอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ตัวหลังเลยนะ เราพยายามเอาตัวหลังครับ ทำซีซีอีกครั้งอ่า เอา เห็นไหมครับผมประโยชน์ของ gildur จะมีประมาณนี้ครับ แบบพยายามดูตัวหลังไว้เลยนะครับผมพยายามดู carry กับตัวหลังเขานะทำซีซี อ่าอย่างนี้นี่เฮ้ย stun ไม่โดน ตุ๊บ เห็นไหม คือถ้าตัวเราทีมหนาๆนี่เนี่ยอย่างเงี้ยทำซีซีเรื่อยๆครับ เห็นไหมตาย แทงป้อมเลยก็ได้ กลับเลยได้ไหม บอกเลยว่าเป็นตัวประมาณว่าเป็นตัวถ้าถ้ามันมาแทงนะเป็นตัว support ดีมากๆทำซีซีดีมากแล้วก็มี damage เล็กน้อยในเป็นในตัวของมันนะครับ เอาของประมาณนี้นะครับ ก็แรงอยู่อะ ตอนนี้มีโอกาสขึ้น Plat ไม่ใช่ Plat diamond สามมากครับผม ขึ้นตายหมดเลย ดึงเข้ามาเดี๋ยวเออ โอ้ฟรีเยอะเกิน ไปเลย ฟรีเยอะเกิน ตายซะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ อืมเกือบตายตายไหมนั่น ตายครับผมโอ้ อืมไงละมึงไอ้เหี้ยมันกระตุก มึงนะตรงนี้เลยถอยมาก่อน บุกเลยดีกว่าถ้าเกมนำมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันกระตุกมากได้บับบูมาด้วยนะคูลดาวจะลดลงดึงดิ ไม่ดึง เดี๋ยวทำ damage ตัวหลังเลยนะครับ เฮ้ย ตายดิครับ ผมตัวดูตัวหลังครับ ถ้าเราเอาล็อกป้อมมานี่จะเล่นง่ายมาก แฮร์รี่ดันป้อมไปนะ ตีป้อมป้อม ป้อมเออ ยับครับผมบอกเลยว่าตานี้ยับมาก แพ้ยับ อ้าว นี่ก็สวยดีครับนี่ก็สวยดีครับ ซีซีหนามากครับผมดันป้อม ป้อมอย่างเดียว ป้อมอย่างเดียว เตะบอลสามเลยสัตว์ มาเลย นี่อูชนะครับประมาณนั้นนะ <laughs> คุยสัตว์ อืมก็ประมาณนั้นแหละครับผมสำหรับการเล่น gildur ของผมนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ช่องผมเพื่อเป็นใจการที่จะไป